วันนี้นะคะเรามีตำลึงนะคะซึ่งเราเก็บมาจากบริเวณบ้านเรานะคะแล้วก็มะละกอนะคะเสียดายมากเลยตอนที่แฟนเก็บมานะคะไม่ได้อัดคลิปนะคะเดี๋ยวจะแต่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะวิถีชนบทนะคะบ้านเราเราเคยมีคลิปหนึ่งเนาะที่เราเก็บชะอมนะคะมาทำแกงส้มชะอมไข่นะคะนี่เราเมื่อกลางวันค่ะเสียดายมากเราทาน ผัดกะเพราหมูสับนะคะนี่เราก็มีกะเพราด้วยนะมันจะอาจจะดูรกๆหน่อยนะแต่มันก็เป็นธรรมชาตินะคะ วิถีชนบทที่ เนี่ยนะคะก็ตำลึงก็จะขึ้นแบบว่ามันอาจจะดูเหมือนรกๆหน่อยนะก็เนี่ยค่ะมันก็จะขึ้นตามแถวๆเนี้ยนะคะ อ่ะอันนี้ให้ดูนะคะอันนี้เป็นโรงปั้นนะคะ ก็ไว้จะได้มีโอกาสที่จะถ่ายคลิปนะคะการปั้นการทำงานศิลปะนะคะ บ้านเราก็เป็นบ้านบ้านๆนะอู้มะละกอสูงมากเลยนะคะเกินหลังคาบ้านไปแล้วนะคะก็เก็บมะละกอเนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะนะคะแล้วก็จะตำส้มตำอะไรก็มาเก็บเนาะมันอาจจะดูรกๆหน่อยนะแต่ว่าก็เป็นธรรมชาติธรรมชาตินะคะนะคะนี่นะคะงานปั้น เนี่ยค่ะบรรยากาศบ้านเรานะคะ ก็มีต้นมงต้นไม้ตรงนี้ก็มีกะเพราอีกนะคะ มีตะไคร้ นะคะ เป็นต้นหม่อนนะคะที่เรามีคลิปทำขนมเค้กเค้กลูกหม่อนนะคะเดี๋ยวจะมีลิงก์มาให้ดูนะคะ เราก็จะนำตำลึงนะคะที่เราเด็ดไว้มากลางวันนี้นะคะที่ ที่คนที่สามีนะคะที่ไปเก็บข้างๆบ้านที่พาไปดูเบเกอรี่เนี่ยค่ะมาสักครู่เนี่ยค่ะนะคะก็จะนำมาล้าง ตอนเด็ดไม่ได้ล้างนะคะ ก็จะนำมาล้างล้างแค่แบบว่าพอเอาฝุ่นนะคะออกเพราะว่ามันเป็นผักที่แบบว่า ปลูกขึ้นเองอะค่ะมันไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ ไม่ได้มียาอะไร ล้างแค่เอาฝุ่นออก แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียม หมูสับนะคะ ในส่วนของหมูสับนะคะเราก็จะใส่กระเทียมด้วย กระเทียมนี้ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะจะใส่ ในหมูสับ นะคะแล้วก็ จะใส่ จะทำเป็นกระเทียมเจียวนะคะใส่ ลงไปในตอนต้มจืด ก็จะใส่ครึ่งนึง แล้วก็ใส่พริกไทยด้วยนะคะ แค่นี้ค่ะ ไม่ใส่น้ำปลานะคะ ไม่ต้องกินเค็มมากนะคะ ก็คอยช้อนฟองออกนะคะ น้ำเดือดขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ใส่ตำลึงของเราไป ไม่ต้องกลัวเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันซุกลงไป เรียบร้อยนะคะเราก็นิดนึง ใช้ไข่สองฟองนะคะ เปลือกไข่นี่เราเอาไปไว้ ใส่โคนต้นไม้ด้วยนะคะ เอาไปทำปุ๋ยอะค่ะ ไข่ฟองเล็กนะคะ สามฟองแล้วกัน ใส่น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ รอกระทะร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดไข่ เราไม่ให้ไฟหรือว่าน้ำมันร้อนมากนะคะ เราจะใช้แค่แบบ ให้มันค่อยๆร้อน ค่อยๆฟูขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมด้วยนะคะ หลังจากทอดไข่ อันนี้พอแบบว่าเหมือนขอบๆเขาเกรียมๆแล้วนะคะ ก็จะ โอ้ย แกงจืดที่เราปิดไฟไว้นะคะ เพราะว่าเตาแก๊สอันเนี้ยมันไฟแรง ก็จะเปิดแล้วเดี๋ยวเราจะ เจียวกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ว้ายแตกเลย โอเค มันจะฟูมากเลยค่ะทางนี้ ฟูแบบว่าเป็นเนื้อนะคะ เพราะว่า เราจะไม่ใช้ไฟแรงตั้งแต่ที่แรก เราจะให้มันค่อยๆฟู ทอดดูให้เกรียมๆนิดนึง โอเค ใส่น้ำมันลงไปใหม่อีกนิดนึง กระเทียม จริงๆจะต้องเจียวกระเทียมก่อนนะคะ แต่ลืม ก็ไม่เป็นไร ได้แล้วนะคะ ต้มจืดตำลึง หมูสับ เราก็จะดูเหมือนว่ามีแต่จืดใช่ไหมคะ เราก็จะมีน้ำพริกติดบ้านไว้ค่ะ อันนี้เป็นพี่คนหนึ่ง ที่สนิทกันเขาให้มา น้ำพริกแมงดาป่าจ่า วิรัต อร่อยค่ะ หอมแมงดา เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อเย็นของเรานะคะ มีซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ไว้ทานกับไข่เจียวด้วยนะคะ แกงจืดนะคะ น้ำพริกแมงดา เรียบร้อยแล้วค่ะ วิถีชนบทนะคะ เก็บผักตำลึงนะคะ มาทำกับข้าวมื้อเย็น ขอให้มีความสุขกับมื้อเย็นของคุณด้วยนะคะ